เสียงที่พวกเราใช้กันอยู่บนโลกวันนี้ไอ้เสียงที่พูดอยู่เนี่ยภาษาสมมุติเนี่ยไอ้เสียงเนี่ยที่มันคิดคิดคิดอยู่ข้างในใจเราเนี่ย รู้ไหมเสียงเนี่ยมันเป็นเพียงอาการ ที่อยู่ผิวรอบนอกของธาตุชีวิตเรา เสียงนี้เป็นเพียงอาการที่มันกระเพื่อมอยู่รอบขอบของธาตุชีวิต มันกระเพื่อมอยู่ในความว่างเปล่าใสๆแล้วมันก็สลาย คืนสู่ความว่างเปล่าใสๆดังเดิม ไอ้เสียงนี้เป็นเพียงเครื่องมือที่มีไว้ใช้อยู่ในโลกมนุษย์นี้ เข้าใจตรงนี้ได้นะเสียงนี้เป็นเครื่องมือที่มีไว้ใช้อยู่ในโลกในจักรวาลนี้ <laughs> ไว้สื่อสาร พวกเราลองนึกถึง สุนัขตัวหนึ่งแมวตัวหนึ่ง แมวตัวสีขาวขนปุกปุย อ้วนจ้ำม่ำ เห็นภาพไหม ตาโตโต แมวภาพแมวตัวเนี้ย จับต้องก็ไม่ได้ แต่มันมีภาพอยู่ข้างในใจ ใจเราเนี่ยมันไม่มีปากแต่มันพูดได้ มันไม่มีเครื่องมือวาดภาพแต่มันมีภาพปรากฏได้ ขณะที่เราคิดอยู่ในใจหรือนึกถึงเป็นภาพอยู่ในใจนี้ รู้ไหมว่าสิ่งเหล่านี้มันมีไว้ใช้อยู่ในโลกใบนี้แค่นั้น แต่ในธาตุชีวิตอันเป็นต้นธาตุของพวกเราข้างใน ในนี้มันไม่มีสิ่งเหล่านี้เลย มันมีแต่ความใส ความบริสุทธิ์รู้จักคำว่าบริสุทธิ์ไหม มันเพียวมากมันบริสุทธิ์มันเป็นธาตุต้นกำเนิดอะ